ตัวมันแบบมันไล่โหดอะตัวเนี้ย ถ้ามันได้ได้ยิงไอ้ ไบโอพอร์ตติดแล้ว Slipstream ตามนะ อ่าโอเคแบบนี้คือจุกยากละบอกเลย อ่าเรียบร้อย ตามเลย โดดหน้าต่างแน่ เฮ้ย โอเคปั่นเครื่องนู้น ยืดแอคอีกเอามันหนักๆ <laughs> จัดไปเลย เติมแอค เฮ้ย ไหนหรอวะ เอาไม่เอาไอ้ดีเลยก็ได้อะ แล้วมันข้ามไวไงตัวเนี้ยโอ้ยติดโอ้ อาณา ต้องเล่นฝั่งนี้ <laughs> อะไรเนาะ มีแทงเคลียร์ไปเลย ไม่สนใจหรอกตกเล็กเพิกแหลกอะ ตกแหลกอะ แล้วมีเดินไวไงตีแล้วเดินไวฉีกฉีกเนี่ยฉีกไม่ทันนะ ถ้าไม่หาไม้อะ นะ เฮ้ยไปแล้ว ผมเล่นที่เดิม ซ้ำเลยไอ้เนี่ย ทำทรงตึงอะทรงเซ็ง จ่าย ไม่จ่ายก็แตก มีแทงหลังเท่ากับซ้ำไม่ได้ถือว่าใส่ perk กันซ้ำมาแล้วนะ แล้วก็จัดให้แค่นั้นเอง โอ้โห ปั่นเสร็จเลยวะ เออเดี๋ยวดูเครื่องกันดิ โอโซนไม่ได้วะ ไม่ได้ปั่น วิ่งไปช่วยละ เฮ้ย ตายนะ เฮ้ยมันเริ่มมาช่วยกันเลย ก็ ก็ยิงไปดิ สลีปสตรีมอ่ะ อี เอ็ม พี อ่ะ โอเค ไม่ปั่นไฟอ่ะโอ้แบบดีๆเลยเนี่ย ค่อนข้างดีนะ แบบเนี้ย ลักข้ามตาม เอาดิ ขอบคุณ เอาเฟสฟรีมาให้ด้วย thank you อันนั้นวิ่งไปนู่นละ
Stop blabbering. It's really annoying.
อ่ายังไงดีเพื่อนเรียบร้อย แอกอะ ส่วนตัวผมว่าป๊อปดีกว่ารูนนะ มันมันก็ดีกว่าแหละแต่สำหรับผมคิดว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะ รูนคือมันยังได้เอามาถ่วงแบบจังหวะแบบ เนี่ยเอามาใส่กับ Dead Man Switch อ่ะ ออกขวา เนี่ยมันจะจูกยังไงอะตัวเนี้ย ถามจริงๆ นั่งทำอะไรน้อง ข้ามตามเลยอุปข้ามโคตรไวอ่ะ โอ้ยิงไม่ทัน ถ้าสองขาได้เตือนเหมือนแต่ก่อนคงดี เตือนเหมือนแต่ก็คงดี ปุ๊บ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  เชิงมันหนักไปดิ เอ้าไอ้นี่ ไอ้หมอนี่ ใช่ครับโอ้คือแบบกระทืบก็ไวข้ามก็ไว ตอน overclock อะตัวอะไรจะขี้โกงขนาดนั้นวะ warp ได้อีกอะคิดดูดิมันมี killer ที่ไหนแบบ ขนาดนี้ เนี่ย warp อัดพังไม้ได้อีกอะ <laughs> คือค่อนข้างที่จะขี้โกงเลยนะ ตัวเนี่ย เนี่ยแล้วมัน warp ได้เรื่อยๆแบบไม่มี cooldown อ่ะ มันมี cooldown แค่ overclock อะ
Your genes need minor modifications.
นกบินแสดงว่าอยู่นี่แหละ ละลายไม้ง่ายมาก เอ้า เมื่อกี้มัวแต่โอ้โหแล้วตีนั้นล้มจบแล้วนะ โอ้ย ไอเด็กแว้น เวนเอ้ย เฮ้ยผิดผิดกล้อง ไม่เป็นไร อี เอ็ม พี แล้วก็วางใหม่ คือตีสี่ยังเหนื่อยอ่ะตัวเนี้ย
Genes usable.
อันนี้ไม่เห็นอะไร อ้าวนี่อ่ะน้อง โอ้โหแล้ว warp โคตรไกลอ่ะอยู่จากนู่นน่ะยัง warp มาได้อ่ะ น่เชิงว่ะ เชิงหนาๆ ยัดเลย น่า อันนี้มันเชิงหนาๆใส่ผม ถ้าไม่ปั่นไวจริงรอดได้จริง ต้องต้องปั่นไวอ่ะ แล้วต้องซ้ำให้ได้คนหนึ่งนะถ้าซ้ำไม่ได้ก็ก็เหนื่อย อืมจะกดขวดเหรอ ช้าไปอ๋อไม่มันวิ่งติดโทเทม <laughs> เจอดีต้องแยกปั่น อูแยกปั่นคือแบบตัวไหนก็แบบกลัว คือเวลาเจอเซอร์ที่แบบว่าแยกกันปั่นเนี่ยคือ ยอดอะ ไปปั่นระเบิดว่ะ วิ่งฉีกไปนู่นละ วิ่งฉีกไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้เข้าจุกเด็กอีกละ หลอกไปมา บางเกมผมโดนไป คนหนึ่งสามเครื่องเพราะอะไร <laughs> ธรรมดาถ้าถ้าไล่คนแรกอ่ะ ไม่ล้มไวนะแบบ สามสิบวิหรือประมาณแบบ หนึ่งนาทีอ่ะเออคือเสร็จแน่นอนอ่ะสองสามเครื่องอ่ะ ตีไปก็ประมาณ มันมันวิ่งวนไม้ไปสองสามรอบแล้วก็พับไม้ไปสองสามแผ่นเออแล้วเหนื่อยละ ถ้ายังไม่ได้แผลนะ ผมเลยต้อง เล่นเซตพวกนี้ เน้นไล่ล่าเพราะสุดท้ายอ่ะเครื่องมันมันไหลไวอยู่แล้ว เฮ้ย ไล่นานนะเดี๋ยวโดนโอ้ถ้าโดนสองนาทีไม่เหลือ ไม่เหลือ สองนาทีนี่คือ โดนแน่นอน จิ้มหลังไปก่อน โอ้แล้วใส่ perk เอเลี่ยนมาอีก overclock เดินไวอีกกูตาย จุกยังไงอ่ะ อีกคนอยู่ไหนวะ โอเคเจอละ โอ้มันยิง จิ้มหลังไปก่อน ไอ้นั่นมีลูกเอง หรือว่าบูนลูกวะ ผมว่าบูนลูกเอง ต้องหาบูนให้เจอละ ไหนแล้ววะ เออ เอ้ย ทันปะวะ อืมทัน น่าจะบูนลูกเองนะ อ๋ออยู่นี่ กันหน้าก็ไม่มี <laughs> แย่จัดอะ จุกเด็กคือทิ้งเลยผมอะ มันจะเล่นจุกเด็กนะ ทิ้งเลย เดี๋ยวรอโมลี่มัน เราก็มีอีโก้ไงรักเดียวใจเดียว อ้าวคายไปไหนวะ
It will be fast, possibly painless.
ไอตัวนี้ถ้าโมลี่มันไม่เคยดูเลยเนี่ย
Die. Fast, please.
สุดโหดเลยวะ <laughs>
It is over.
รักเดียวใจเดียวไง โอ้โหสองขีดเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะ แต่ตัวขี้โกงมันนี้ ใช่มันปรับใหม่อ่ะในในใน พี ซี อ่ะเวลาเหลือคนสุดท้ายจะโมลี่ได้เลย แพทใหม่
How's it supposed to feel?